เนี่ยผมไปเนี่ยอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่ะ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 
ก็คือเราจะไปด้วยตัวเองหรือยังไง
เอาเนี่ย ผมไปด้วยตัวเอง
อ่า
มันสิทธิ์ของผม
สมัครสมัครใจไปกับศาล
ครับ
อ่าตามหนึ่งสามสี่
เห็นบอกว่าเราปฏิเสธนี่ยังไงครับ
กฎหมายนะครับปวิมาตราหนึ่งสามสี่นะครับ
อ่า
สิทธิ์ของผมเอ้ยแต่อะไรเนี่ยอุ้ยไม่ไม่ท่านทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ผมไปของผมเอง
ครับ พี่ครับ
พี่รบกวนถามนิดนึง
ถามนิดนึงว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผม
ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่
ผมปฏิบัติหน้าที่
ยังไงครับ
ผมปฏิบัติหน้าที่ไง ผมสืบสวนจับกุมคดีเว็บ
อ่า อืม
แต่แต่ทำไมถึงไปขู่รีดไถทรัพย์
ไม่มีครับ อันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเนี่ยสิ่งของผมเสียหายเนี่ย
อ่า เราเกี่ยวข้องกับเว็บพนันไหมครับพี่สรุปแล้ว
ผมไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
อ่า
อืม
ไม่เกี่ยวครับ
ทำตามหน้าที่แสดงว่ามีคนสั่งให้ไป เอ่อ
มันเป็นนโยบายของอ่าผู้บังคับบัญชาอยู่ครับ
ปฏิบัติ
อ๋อ แสดงว่ามีการสั่งจากผู้บังคับบัญชาใช่ไหมครับ
เอาเอาเอาไอ้ไอ้ไอ้
ตรงนี้พี่มี
เนี่ยกฎหมายโอ้ย
นักข่าว
พี่แล้วเรื่องเงินเรื่องเงินสี่แสนอย่างเงี้ยค่ะพี่สรุป
นักข่าว นักข่าวขอทาง
ไอ้น้อง
แล้วเรามีส่วนรู้เรื่องเงินไหมคะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
เฮ้ย
รู้เรื่องเงินนี้ไหมคะเงินไหมพี่จ๋าพี่ตกลงรู้เรื่องเงินไหมคะ
ตลกตลก
เรื่องเงินสี่แสนพี่รู้เรื่องเงินไหมคะ
เฮ้ย
ใจเย็นครับ
เขาทำร้ายอะไรเรา เฮ้ยมันเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจะบ้าเหรอเนี่ย เฮ้ย ผมต้องไปศาลเองหนึ่งสามสี่นะ ครับเชิญครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะบ้าเหรอหนึ่งสามสี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ทำไมผมไปเองได้
ยังไงอะพี่
เฮ้ย มาตอนหนึ่งสามสี่
พี่พี่
ผมกำลังสร้างข้อกล่าวหาแล้ว
แต่สองข้อหานั้นเราปฏิเสธใช่ไหมคะ
เฮ้ยผมปฏิเสธ
พี่เกรงกลัวอะไรไหมคะพี่ถึงอยากไปเอง
ยืนยันว่าทำตามหน้าที่ค่ะ
พี่กลัวอะไรไหม
ไม่ใช่มันเป็นสิทธิ์ของผม
แล้วพี่ไลน์แมนไปแพนด้าแล้วก็แบบ
ฟูเห็นนะ
โอ้ยใจไม่ดีเลยอะ
โอ้ยใจใจเต้นมาก
เพราะว่าเมื่อกี้ล้มแบบระนาวเลยอะ
ขาสั่น.